โอ้ย
เล่นนะแม่
โทรศัพท์นะครับส่งกันมาที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา2หรือกล่องรับฝาที่ร้าน CJ มอร้านสุดดีมีมาตรฐานและราคาที่ร่วมรายการครับ
ขอข้าวป้าหน่อย ขอข้าวป้า แม่ โยนมา ขอข้าวป้าได้หน่อย ขอข้าวป้า แม่ขอข้าวป้าได้หน่อย น้ำหนา ฮัลโหล
โอ้ย
จะ FC
แม่บอก สวัสดี FC สวัสดี FC กันครับ
ครับ
ครับแต่ปาก
ถ้าอยากป้าหอมอ่ะ
อ๋อ พร้อมไปไหนครับ
ไปไหว้พระครับ
ที่ไหนครับ
ที่โรงงานน่ะ
ไม่ใช่ ที่พิษณุโลกครับ บอกก่อน
ถ้ามีหันไปด้วย
มีหันปลาด้วย
ไป ให้หันปลาเปล่าจากผม
โอ้ย เป็นหนังคาซีดเร็ว เดี๋ยวตำรวจจับ
พี่คำครับ
ไปนั่งคาซีทเลย เยียวเยียว ไปบอก FC ก่อนพร้อมไปไหว้พระ ครับ
หนูไหว้พระนะ
ที่จังหวัด
บ๊ายบาย
พิษณุโลกครับ พา FC ไปไหว้พระกันนะครับ ไปพูด เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
บ๊ายบา
ตอนนี้เดินทางอยู่ครับ
ย บ๊ายบายเขามาใหม่นะ
ครับ ครับ เออ
ตาจะพร้อมไหมอ่ะ
กดแล้ว